สบายดีพี่นอ้องหลังจากที่วัดเทากับมือนักน,นะเอาเบุญเห็ดบุญสังกทานพี่น้องแต่ว่ามือนีนะคือบ้านเฮานะเห็ดบุญสูตรบ้านบ้านพี่น้องเห็ดคือการบอรทุกปีซิมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือแบบปัญามเดือนหกหนี่แหละพี่น้องเพื่อนสิเห็ดบุญสูตรบ้านเฮ้านะแต่ละปีนะจะเอาบุญสูตรบ้านพี่น้องมีควานเพื่อนอาเสวาอาณะเฮาเห็ดทุกปีนี่แบบมันจะสุ่มเย็น คนในหมู่บ้านก็จะอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ปัดเป่าสิ่งบอดีออกจากหมู่บ้านเฮ้านะก็เลยแบบเฮาก็สิเตรียมนะประมาณบ่ายสามโมงเขาก็จะออกสูตรมุ่งคุณนะนะพี่น้องเดี๋ยวเาจะเอาเสือกงวัวไปเนาะอันนี้คือเสือ้อเสือ้องัวเนี่ยก็ไปสูตรเด้ สูตรใบวบาให้ง้วนอนะอยู่ดีไม่แห้งวัวเจ็บว้วไข่อย่างเสียนะพยเพราะว่าซัดเหลี้ยงเขาแต่ละอย่างาข้าวมันกไก่เขนเอาไปได้ยันอุ้มไก่ลงไปสูตรด <c oughs> แต่ว่าง้วนเนี่ยเอาลงบปได้ก็เลยเอาเสือกนะพี่น้องเอาเอาเอันหนึ่งเออแม่แน้น,ใ,นให้มันออกแ,แ,แม่แพูลายๆเลยกะง้วนเนี่ยเอาเสือกตัวเดียวก็เป็นอย่างพี่น้องเอาตัวเดอะหน่กะแผ่ลายตัวอยู่ได้อันนี้คือนำอบนำหอมพี่น้องก็ะสีมีนำอบน้ำหอมเนาะแล้วก็เสือกง้วยังเลือกขี้หินแห่กับขี้ดินใจ อ่มนนำหอมบานเท่านั้นใช่แต่ขิมิน<อ>ผู้เหตุก,คะกะต็คือสิหอมพาไปแอนมาจากไหครับจะมาเอาขี้ดินทรายแล้วก็หินก็คือหินกับทรายนี่มีแม่แล้ว่ะไปแล้วแหละเอาลงไปสูตรยุบัดแล้เอ็มาวานว่านเพื่อขับไล่สิ่งบุดีออกจากหมู่บา้านเท่านะดินกับหิน หินดินทรายประมาณนี้แหละพี่น้องหวานผู้ใดเคยเหตุการ์คอมเมนต์มาบอกสู่กันฟังได้นาะพี่น้องอันนี้เขาเอิ่นว่าบุญสูตรบ้านก็คือคล้ายๆคือเขาสูตรลดน้ำมาแหละแต่ว่าอันนี้สิแบบแบบเห็ดใหญ่อะนะสละสาเอาลงแหล้วอะไรไปหวานเขาขึ้นกระเบิื้องพอ้ีจำยด้ไปมพอดีจำมาแล้วกระดาษพอดีพี่น้องเอลย ปัดลงวัดบนร้นเหลือเขาให้ได้แล้วพี่น้องเสือกงัวแล้วก็เทียนเทียนอะไรนี่แล้วก็หินเทียนเถิงหมดได้ไปหมัดวัดเหีืยที่ถ่าออกหน้ถาวงนี่มเสีอันนี้หินแห่อีนนี้เนาะอันนี้เนาะโอ้โหกระดินงใจโอ้โหกระดิ่งใจอึ่งขบเครื่องเอ๋ยเยอะขอบ้องไฟรจันอันนี้ห้องอปลา,า,า<ห>กระพงราคะไอ่บ่เนาะอาหารกาแฟค่ารถกาแฟเลย เอาวี่หน่องลงลงผูรักบ้านหูดแหละพอสูตรรักบ้านเดนชแซ่แซ่นะเทแล้วกับคนสูตรแล้วก็มาตักเอาพ่อเทรวมกันเลยห้ยมามไม่ได้ด <laughs> ร้อยชิ้นบะลง เอากู้ได้ติดตกหน่อยเลยใช่ทำไผ่ัสรนี่หมใช่ล้วมันขันต่อนี่เสร็จแล้วนะผักเอาคือหลับนี่วัดเอาแ้ว่กบันไดบุญลงก่อนหมู่แต่บลอกนังตรง้ใส่ใช่ส่ไหมใช่เอาดลับได้ไปหลังจากที่ว่าเห็ดพิธีแล้วกับออื่นมาก,ก็เอาไปอัพแล้วก็หินใช้กับเขาหนี่งก็คือวานอะไตามเฮือนนะพี่น้อง แต่การนำหอมหลับไปหดหวังหวงวัวหัวควายถูกใจยังหน่อยเห็ดเผินเห็ดมาแต่หน่อยจนใหญ่งงนะชาวบ้านนาอุดมไจของเฮากะน,นี่แหละพี่น้องจรงได้เป็นบุญก็คือความสามัคคีกันนะเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งวัดเนาะทีว่าเห็ดแล้วหลายเติอบอยู่ไดเ <นะ S 2> ป็นยังเขาเขาพี่อ้าวม,มันสักคีปีเดือนแต่ละปีเพราะเชือ้อคอให้บ้านแต่ละปี<ม>ให้วิท์คอวิท์เค้นก่อนที่น้องเหราเห็เนหน้าเพิ่นต้องชูบ้านซะก่อน ลาย,ยนีเนาะไปหาดีห่อขนมแล้วเนาะห่อหขนมแล้วห่อขนมพวกพี่น้อง,อองสไลด์ก็เป็นกระตาแล้วก็ระขูเอออื่นๆก็คือใส่บาตรแล้วก็เพิ่นกระสูตรนะจักใหม่เขาจะเอามาเห็นนะ,จะจ <laughs> อันนี้เด่นนะพี่น้องที่มาอของคำว่าบุญสูตรบาทอันนี้เขาเอืน่นว่าอยังก็เป็นลักบาทใจกลางเมืองเอเวอร์เมนใจกลางบาทนเ่าเนาะอันนี้คือลักบาทกลางบาทประมาณนี้ไปกระสีเป็น อนณนาะบุญสูตรบ้านโปใหญ่ปันไดถ้าเป็นยังดอกมันันอยู่ในนี้นี่อย่ยงางหมวกประคลับป้าพี่น้องไปเบิ่งอาณาอาณาเขาอื่นยังเกาะซาลาหงคําใหม่เขาอาชิโบบอท่านละแหลวแ้วแบบสมบูรณ์เต็มร้อยนะพี่น้องแต่ว่ากำลังได้ตีนตอนนี้นะ <c oughs> ตีนได้หนินะ <c oughs> ตีนตีนตีนอนณาศาลาหงคําหรือว่าขอเจน็นี่พี่น้องที่พี่น้องอ่า จอยกันเห็ดบุญนั่นแหละที่พี่น้องเผืนโมเผืนทานมาก็ได้โอ้ยขึ้นได้ายุขวมมาละดิ <c oughs> กาจิกว้างเลยพี่น้องไอป้อที่เท่าคือแบบตอนเปิดเห็ดนะเขาก็ลงมาเบิ่งอยู่พี่น้องเดี๋ยวละสิอาณาเปิดภาพให้พี่น้องเบิง่งตอนที่ว่าเศร้าบานผ่นซอยกันสางซอยกันเห็ดนะพี่น้องบ่ได้จ้างสร้างเพราะว่าเขาจ้างแล้วมันสิเบิดล์ลายนะก็เลยแบบให้ สบ้านในบ้านเฮานี้แหละสามัคคีกันซอยกันเห็ดนะพี่น้องกสิได้ซ้ำนี่ไม่ยังไงหนี่ยหรไม่ไม่ก่อเรื่อนี้อ๋อล้งไอ้นวลส็หักแดงกดคอเอามาเห็ดยังไงนวนเอามาเห็ดแปดเท้ามีแปดงออกเท้ามา เก่นเอนอเกาะมีเงินอันนี้นะอันนี้เสี้อเท่าไรบ่เออนี่มสามพันบาทอันนี้เสื้อมาโมปูนบ่เลยเนะเออโมโมปูนเออเดี๋ยวมาตั้งน้ำตั้งน้ำนะ จากน้าก็ยิ่ลงมาเห็ดเรียอหลายคนเอื่อนนะน้าบ่บ่บริษบ่บ่บริษินบ่อันนี้เขาเอิ่นยังบ่ยะที่ยวข้ามบ่เสาตีนเสาเสาคัอเมื่อเ่อว่ายามตีเทีข้ามรับอีกคนหนึ่งโอ้หลังใหญ่เด้นี่ละสิบปีจากแล้วหรือบ่มาจ้าจ้าจ้าพี่น้องทางฝั่งไทยจ้าขอบใจเด้อให้ลำให้รวยเด้อพัฒนาสาธุบุญปโภค ไอ้บุญค้าบุญชู้เราห้อยู่ดีไม่แห้งาเอขาทานน้ำไ่มาอกน้าบาชงออกน้ำเจ้าเจ้าเจเจ้าขมบขอบใจลายๆให้ร่ำให้รวยาะช่วยชจ้าเสือเ้อะเถอเอาใหม่แอบเขาเอื่อหอใไม่แอมนี่นอเขาาไปแอมเสาดิใม่แอมไม่กลัวใม่แอบใม่แอ้ม่แอบม่แอมพันใหม่แอมมัน เอออันนี้ใหม่ที่เขาเจ้าอันตัดเห็ดวัดนะเห็ดอย่างก็ติ๊กแป้นเห็ดวัดเลยพี่นอ้องจิตใจ,จงามบริพอบอุปกรณ์หายเขาชื่อซื่อแห่เห็ดวัดนะอันนี้นได้บ่ยวะเห็ดบุญบอกโอ้พคนเห็ดบุญพี่นอ้องวันนี้หม่ก็เกาะ,กะบักใหญ่หนึ่งแต่หลุนเขายังเป็นเด็กหน่อยหัวยันหักทับไม่บอไปเลออเนื่อทากไปเกือบซ้ำไปจักก็ใหญ่กว่านี้ดีบ้านใหญ่รีดไอ้หัวจักห่องเนาะแต่ว่าใหญ่ลี จักเสารเลยหลายแห้งเนาะเพราะที่เธอกระดาประมาณนี้แหละพี่น้องท่านโมมีความสามัคคีกับสิบบอได้หลายสำนีละเพราะว่าคนเบิดในบ้านแล้วสอยกันกับสิบบอลงมาเบิร์ดสุขลีเนาะพัดมือกันคือแบบสลับซับเปลี่ยนกันแม่นนี่เขาจะว่าเล็กอันนี้แพงบ่หัวเล็กอยังเนาะเล็กเซนบ่ต้นเออบ่มหัวสิบปีจ็กสิแล้วหรือบ่เนาะ แต่ว่าตอนนี้คือได้เป็นหูปเป็นหางแล้วก็ดีใจเนาะเป็นอย่างหน่อยก็คือได้ตีนเสาแล้วนะอาชิบเสิงไปได้นอนนี่นะเบิงด้วยเดยวพี่นาะอ่าเสื่องโม่ปูนกับปูนปูนยังเหลืออยู่น้อยหนึ่งเนะาะเขาเจ้าเก็บเบรอรแล้วอุปกรณ์กัน,กนแต่เก่ยายามาสาวคนกับสิไลายเนาะเห็ดคู่มือ อันนั้นจะเป็นบอลหลังถวยนะบอลเก็บเครื่องจะมุงไว,ว้หลายคนที่เหตุบุญมาเราเชื่อว่าพี่น้องก็คือสิยาหู่แล้วว่าคืบหนะ้าเขาใส้แล้วได้วัดอ่าบันนาอุดมใจนะคือซาลาฮงคำนะหลังกเบอรนะนะิอัปเดตนะพี่น้องเบิรงเนาะคืออัปเดตเธอเดียวแล้วเลยนะพี่นอ้องน,นี่แหละอันนี้ก็คือพี่หนา้าพี่ในาถามีเงินหรือว่ามีพี่น้องอันนั้นผลเหตุบุญเหตุทานทางใดก็ตามเนาะมากกับชีเดยสางโตนะพี่น้องก็คือตอนนี้ก็คือผักไว้ก่อนเนาะปัว เบิดงบแล้วในได้หลักกับขอนุโมทนาซาถูบุญน้ำพรมยพี่น้องเบิดทุกคนเนาะที่ว่าซอยอ่าสางสาราเหตุบุญสาราเอ้ยซอยสางสาราหูค้ามห่อหน่อยแหละพี่น้องพี่น้องบอกหลีนพันกันป่ะไปหอกขนมมกปลาตีกุศิกรอบเนาะในบางทวดินนั้นยังเป็นหน่วยใช่ะในแต่เป็นจังเสะในมางทวดดำนั่นทวดดำนั่นนี่จะทำยังไงทวดนดำ นี่นะค่ะพี่ตะโพกเห็ดงามแต่บุญหลายพอดีอุณหภูมิอื้อห้าริมบอกพี่แม่อุณหภูมินะาพอเช็ดน้ำงามก็เราเห็ดแต่แด่นกับพี่น้ดีของชาวลอยพี่น้องงามของเปิดหนังพันธิตยังนะพีายังยอมแล้วพี่น้องเสื่อบัวลังจาสีห่อขนมมกแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเตรียมของไว้ทําบุญเป็นตลาดมาฝนตกแห้ง แต่ละปีนะบุญบรรน,นาอุดมใจนะฝนตกทุกปีพี่น้องเสื่อนจะเป็นยังรงก็ไม่หูเนาะแบบต้องมีฝนนะนะอ่ปะป้าพี่น้องมือพอกันเนาะมือลงใส่บาทยานา้าตะเอาพินที่วาละตรงออกไปนะเอาเก็นมาวาดพิโนะมันมนี้ตอกันมือเนานะเดี๋ยวจะตอโตไปอาบปากก่อนเพราะว่าตอนนี้คือเย็ยนเราฝนตกมาเลย สบายดีทุกคนสวยงามสบายดีทุกคนสบายดีทุกคนใส่บังเดือใส่น้ำกันสบายดีทุกคนสบายดียามสาวพี่น้องสาวเป็นมือใส่ปาดไะเด้สิพ่อพี่น้องไปเอาบุญไปเอาบุญล่ะโลงสวนกูโมูกับแม่ลูกพอบ้านนี่แหละร้านพอบ้านนั่นวังกระเจี๊ยดจืด้อกระเจี๊ยดจืดค่ะ อัตโนมัติห่อนแล้วพี่น้องอันนี้มื่อนีนน่ะใส่อยู่ขังวัดเนาะใส่อยู่วันสาลาเพราะว่าเพ็รบุญสุดผ่านที่

ซาลาบุหรืซาลาผักไก่ได้ก็แม่นนะเนาะเพราะว่าบางคนสิก็จะมาบนอื่นๆแกวุ้ยบนนอนแล้ก็มานอนในนี่แหละสองบ่อนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่ว่าสดชื่นเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนีู่ฝนตกตอนนี้คือขายก็บนจีตกบนโตกลงมาเลยเรียบร้อยเลยอันนี้ก็คือแบบบู้ชานั่งแบบตามเดินเลยเนาะเพราะว่าบ่อนี่เป็นบอนรักบ้านสูตรรักบ้านเลยแบบมาวุ้นทบ่อนี้นะใช่ป่ะน้ำแข็ง พ่อให้บุคคลเรียนเก็บสนาสนาดิคนโบราณเป็นไรเป็นหรอกโซลารไม่แตะคุณยิงไม่ยิงแต่กำเงินคนเลยมาดังนี้บา้เท้าคนโบราณโคบามาแล้วพี่น้องเอามีดู โอ้พี่โอพี่ดูไมกอเ้่เข็ดุเพาะิคันี้ส้า,าแล้วแล้วิน้ัปนวนีแล้วเราพี่น้องส่แบบอยทำใส่บารแล้วมาเอานำาํำ น้ำอบน้ำหอมพี่น้องที่ว่าคูบาเป็นสูตรแล้วอั่อวานตกมันเกือบลายแซบมึมันนุ่มยัยอันนี้ม่น่ยังกด่ำกันอีแค่นไม่ได้สร้งเล็กกันห่ะยังยังเล็กเยอะ เขาเอามาท้านรวมกันบ้านๆเออปลาหมุอยู่ดีม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งเจี๊เไข่แล้ากาปลาเป็นอย่าอง่ไข่อะนนะครับสากรากตอะไรนะกไเลยน้อยนึ่งกิลกไป้อ่งกตกยังตมวยตมวยหดไปก่อนเนยันนันตัวนน้สาดนะแมนี่ยือกตากระตายมากิน จะเอ็นรังอะนักคนนะก้อนเก่งเลยวัดที่กระตานักกระทือได้เอ็อย่งนกระทือบกขึ้นซับจบไปแล้วนะพี่น้องสำหรับคลิปบุญสูตร<ม>บาน<ม>าราคาคืออัปเดตอนาฮอแเจ็ดาันเฮ่านั่นแหละจะในาาราคาขอขอบพระคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ว่าส่วยาสาง ฮาร์แจกเรีอกว่าซาลาหงคำบาน,นเฮานั่นแหละมูมีพ่อแม่พี่น้องนี่ส่บยได้สำนีหรืดใดเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องผลซอยมากอะสำหรับเฮาก็คือว่าลายพอสมควรเนาะแล้วก็ขอบคุณขอบใจใพื่อทุกคนอีกครั้งหนึ่งเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องพื่อทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีแต่อายุมนันควรเงินเด้อทุกคนสําหรับคลิปนี้ลนนหลักก็ขอจบไว้เพียงสำนีก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบุญแหละปีหน้าพาไ่ค่อยว่ากันเนาะแหลงฮาร์แจกกเรื่องซาลาบานเฮาไปแล้วทุกคนตอนหวานเกียงหินบริไตบิ่งซับอ,อิ่มเอามาแ ไปหาอับน้าไปให้ดาวไปเอาหนา่อยอ่ทุงหน้าผู้มาเลยอีเมียละหวานหมดเลยก็ว่าเป็นยังแล้วเป็นหนังเนาะเวลาได้ทุกคนา